คุณจะได้พบกับความลับโบราณของพระสมเด็จองค์นี้ทรงคุณค่าด้วย ผิวแตกลายงาสะท้อนกาลเวลาอันยาวนานเปี่ยมด้วยบารมีเมตตาและเป็นประจักษ์พยานแห่งความขลังศักดิ์สิทธิ์โดยแท้ซึ่งมวลสารต่างๆที่ท่านอาจไม่เคยเห็นมาก่อนนั้นคือ ดินสอพองคือฐานพลังเมตตามหามงคลคือผงพุทธคุณทั้งห้าที่เป็นหัวใจของพระสมเด็จทุกองค์เขี้ยวหนุมาน คือกรอบเพชรคุ้มภัยธาตุกายสิทธิ์เป็นแร่ที่หล่อหลอมจากธรรมชาติที่มีอยู่ในพระสมเด็จ เงินยวงคือขุมทรัพย์อนันต์มั่งมีเงินทองมั่งคั่งร่ำรวยเป็นแร่เงินที่มีความสวยงามตระการตาเขี้ยวธรณีคืออำนาจคำจุนมงคลและทรงพลังพบเจอได้ทุกองค์พระสมเด็จหลากหลายรูปแบบพระซุ้มกอคือมหาโภคทรัพย์มงคลแห่งจักรวาลเศษพระที่ท่านสมเด็จได้นำมาใส่ไว้ในพระสมเด็จเกือบทุกองค์อาหารมงคลคือความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนเป็นอาหารแห้งที่ท่านสมเด็จใส่เข้าไปเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ท่านจะได้พบกับมวลสารที่หายากเหล่านี้ ในองค์พระสมเด็จแตกลายงาที่หาได้ยากยิ่งองค์นี้ วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนไปค้นหา ความลับโบราณที่ถูกปิดตายไว้ในตำนานของพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จองค์นี้ไม่ได้แตกลายงาธรรมดา แต่เป็นลายงาเพชรที่ละเอียดดุจใยแมงมุมซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับเนื้อพระยุคแรกที่ผ่านกาลเวลานับร้อยปีเท่านั้น เพราะความละเอียดและปัจจัยการสร้างที่พิเศษ ทำให้พระลักษณะนี้หายากที่สุดและมีค่านิยมสูง ถ้าอยากรู้ว่าลายงาแบบนี้ดูอย่างไร ตามมาพิสูจน์พร้อมกันเลยครับ ในตำนานความเชื่อโบราณ เขี้ยวธรณี ที่หมายถึงผลึกแร่แคลไซต์ แคลไซต์ ชนิดที่มีรูปทรงแหลมคมคล้ายเขี้ยวสัตว์ ถือเป็นธาตุบริสุทธิ์ที่กำเนิดจากพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของโลกมาเนิ่นนานผู้คนในอดีตเชื่อว่า เขี้ยวธรณีเป็นเสมือน ฟัน หรือ กระดูก ของพื้นพิภพที่ใช้ในการปกปักรักษาตนเองและเป็นของวิเศษที่หายากมักพบในโพรงถ้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นแหล่งรวมพลังงานธรรมชาติทำให้มันเป็นที่เสาะหาเพื่อนำมาใช้เป็นเครื่องรางของขลังและมวลสารวิเศษอานุภาพมงคลและพลังวิเศษพลังแห่งความสงบ เชื่อกันว่าแคลไซต์มีพลังงานที่เย็นและสงบช่วยบรรเทาความเครียดทางอารมณ์และนำความเงียบสงบกลับคืนสู่จิตใจของผู้ที่พกพาทำให้จิตเป็นสมาธิและมีสติในการดำเนินชีวิตการชำระล้างพลังงานลบเขี้ยวธรณีมีคุณสมบัติพิเศษในการชำระล้างและดูดซับพลังงานด้านลบทั้งจากบุคคลและสถานที่ ทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบบริสุทธิ์ส่งเสริมให้เกิดแต่สิ่งดีงามเสริมความมั่นใจและบารมีรูปทรงที่แหลมคมและแข็งแกร่งเป็นสัญลักษณ์ของความเด็ดเดี่ยวและการป้องกันภัยทำให้ผู้ครอบครองมีความมั่นใจในตนเองมีอำนาจบารมีที่สามารถควบคุมสถานการณ์และเอาชนะอุปสรรคทั้งหลายได้ ด้วยเหตุนี้เขี้ยวธรณีจึงเป็นวัตถุที่มีทั้งความสง่างามตามธรรมชาติและความศักดิ์สิทธิ์ เป็นเครื่องรางที่ช่วยคุ้มครองและนำพาความสิริมงคล ความมงคลและความทรงพลังมาสู่ผู้ที่มีความศรัทธา แร่เงินยวงหรือที่มักเรียกกันว่าเหล็กไหลเงินยวงจัดเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีคุณวิเศษในตัวเองมาแต่โบราณตามความเชื่อ แร่เงินยวงนั้นเป็นแร่ที่มีพลังงานเย็นสงบ มีอานุภาพสูงสุดในด้านเมตตามหานิยมและเป็นที่กล่าวขานถึงเรื่องโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวยการบูชาแร่เงินยวง จะช่วยดึงดูดเงินทองและความอุดมสมบูรณ์เข้ามาสู่ผู้ครอบครองได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเชื่อว่าเป็นวัตถุมงคลที่ช่วยปรับสมดุลธาตุและคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายได้ด้วย ในเนื้อพระสมเด็จที่เราเห็นนั้น สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือ ดินสอพอง ซึ่งเป็นฐานของผงพุทธคุณทั้งห้าและดินสอพองนี่เองที่เป็นตัวกำหนดสีสันที่หลากหลายบนองค์พระ สีขาวนวล คือสีพื้นฐานของดินสอพองจากธรรมชาติ ที่ทำมาจากดินมาหรือแคลเซียมคาร์บอเนต ที่ถูกบดอย่างละเอียดสีเหลืองทอง ส่วนใหญ่เกิดจากปฏิกิริยาของดินสอพองที่ซึมซับน้ำมันตังอิ้วโบราณที่ใช้เป็นตัวประสาน เมื่อเวลาผ่านไปนับร้อยปีน้ำมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองคล้ายอำพัน ทำให้ก้อนดินสอพองนั้นแน่นมีวรรณะสีเหลืองเข้มขึ้นมาซึ่งนี่คือหลักฐานความเก่าสีเทาหรือดำ อาจเกิดจากดินสอพองที่ผสมกับผงใบลานเผาหรือผงถ่านซึ่งเป็นผงวิเศษที่ทำให้เนื้อพระมีความหนึกแน่น และมีความเชื่อด้านคงกระพันชาตรี ดังนั้นการพบก้อนดินสอพองที่มีสีต่างๆในเนื้อพระจึงเป็นการยืนยันว่าพระองค์นี้มีมวลสารถูกต้องตามตำรา และผ่านกาลเวลามาอย่างแท้จริง พระซุ้มกอคือหนึ่งในจักรพรรดิแห่งพระเครื่องชุดเบญจภาคี ที่มีกำเนิดจากกรุทุ่งเศรษฐีจังหวัดกำแพงเพชรในสมัยสุโขทัยพระพักตร์อิ่มเอิบประทับในซุ้มลายกนกอันอ่อนช้อย สื่อถึงความสมบูรณ์แห่งพุทธศิลป์พุทธานุภาพของพระซุ้มกอนั้นเลื่องลือไปทั่วทั้งจักรวาล ด้วยประโยคอันเป็นตำนานที่สืบทอดกันมาว่า มีกูไว้แล้วไม่จน อานุภาพสูงสุดของพระซุ้มกอ คือโภคทรัพย์และความมั่งคั่ง เชื่อกันว่าผู้ใดบูชาแล้วจะเจริญรุ่งเรืองด้านการเงิน ทำมาค้าขึ้นไม่รู้จักคำว่ายากจนดึงดูดทรัพย์สินและโชคลาภนานาประการเข้ามาสู่ชีวิต นอกจากนี้ยังครบเครื่องด้วยเมตตามหานิยมทำให้เป็นที่รักใคร่เอ็นดูจากคนรอบข้าง และมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดป้องกันภัยคุ้มครองให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวงพระซุ้มกอ จึงเป็นมงคลแห่งจักรวาลที่รวมเอาสุดยอดแห่งความอุดมสมบูรณ์ โชคลาภและความปลอดภัยไว้ในองค์เดียวเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่คู่ควรแก่การบูชาเป็นอย่างยิ่ง นี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่ดินแดนแห่งความลี้ลับของพระสมเด็จวัดระฆัง องค์ที่ท่านกำลังจะได้ชมนี้ถือเป็นที่สุดแห่งความหายากเพราะได้เปิดเผย ความลับโบราณที่ซ่อนอยู่ในเนื้อพระมานานนับร้อยปี พระองค์นี้โดดเด่นด้วย ลายงาเพชรที่เล็กและละเอียดถี่ราวกับตาข่าย รอยแตกเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่คือร่องรอยของการหดตัวของรักเก่าที่เคลือบผิวพระเอาไว้ รักเก่าโบราณสีน้ำตาลอมแดงนี้ได้ซึมและฝังตัวอยู่ในร่องลายงาอย่างลึกซึ้ง ทำให้เกิดมิติความเก่าที่ยากจะเลียนแบบ รักแท้ต้องเป็นเช่นนี้ ร่องรอยเล็กๆทุกจุดบนองค์พระคือหลักฐานชี้ขาดความแท้และอายุที่ยาวนาน ถ้าคุณคือผู้ที่ใฝ่หาความรู้ที่แท้จริงในวงการพระสมเด็จ ห้ามพลาดการพิสูจน์ทุกรายละเอียดที่กำลังจะเกิดขึ้นในคลิปนี้ครับ แร่ควอตซ์หรือที่คนไทยรู้จักกันในนามหินเขี้ยวหนุมานถือเป็นแร่ที่มีความโดดเด่นอย่างลึกซึ้งในสองมิติ ความเชื่อโบราณและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ หนึ่ง ความเชื่อไทย มวลสารศักดิ์สิทธิ์และพลังบารมีในตำราการสร้างพระเครื่องและเครื่องรางของขลังไทย แร่ควอตซ์คือหนึ่งในธาตุกายสิทธิ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งโดยถูกยกย่องว่ามีพลังงานบริสุทธิ์ในตัวสูงมากโดยธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์นิยมนำมาใช้เสริมพุทธคุณมวลสารหลักในพระเครื่อง ถูกบดผสมในเนื้อพระสมเด็จและพระเครื่องชั้นนำ เพื่อให้องค์พระมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์และพลังงานดั้งเดิมจากธรรมชาติพุทธคุณ เชื่อว่าควอตซ์โดดเด่นด้านคุ้มครองป้องกันภัยและเป็นมหาอุดแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง นอกจากนี้ยังให้พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภโดยเฉพาะควอตซ์ใส แก้วโป่งขาม ที่เชื่อว่าเสริมสติปัญญาและพลังบริสุทธิ์ส่วนควอตซ์สีเข้ม สโมกี้ควอตซ์ ใช้ในการปกป้องและขับไล่สิ่งชั่วร้ายสรุปความเชื่อ ความศรัทธานี้ทำให้แร่ควอตซ์เป็นสัญลักษณ์ของพลังบารมีและเป็นรากฐานของความศักดิ์สิทธิ์ในวัตถุมงคลที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน สอง วิทยาศาสตร์ คุณสมบัติเพียโซอิเล็กทริกในทางวิทยาศาสตร์ ควอตซ์คือซิลิคอนไดออกไซด์ เทค ซีโอ ขีดล่างสองเป็นแร่ที่แข็งแรงทนทานและพบได้ทั่วไปแต่คุณสมบัติที่ทำให้มันมีค่าอย่างยิ่งในโลกสมัยใหม่คือ คุณสมบัติเพียโซอิเล็กทริก Piezoelectric คุณสมบัตินี้คือความสามารถที่ผลึกควอตซ์จะสร้างประจุไฟฟ้าเมื่อถูกแรงกดหรือแรงสั่นสะเทือน และในทางกลับกันมันจะสั่นด้วยความถี่ที่แม่นยำและคงที่ เมื่อได้รับกระแสไฟฟ้านี่คือเหตุผลที่ควอตซ์ถูกนำไปใช้ในนาฬิกาควอตซ์เพื่อให้เวลาที่เที่ยงตรง ในอุปกรณ์สื่อสารวิทยุเพื่อควบคุมคลื่นความถี่ และเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆทำให้ควอตซ์เป็นหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีดิจิทัลของเราแร่ควอตซ์จึงเป็นทั้งอัญมณีศักดิ์สิทธิ์ในตำราไทยและเป็นวัตถุดิบเชิงกลไกที่สำคัญที่สุดของโลกยุคปัจจุบัน มวลสาร อาหารมงคล ในพระสมเด็จถูกเรียกว่า กระยาหาร เพื่อเสริมพุทธคุณด้านโภคทรัพย์และความอุดมสมบูรณ์ ข้าวทิพย์ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และมีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนผลไม้พุทธคุณ กล้วยและขนุน กล้วย ทำกิจการงานโดยง่ายขนุน มีคนคอยเกื้อหนุนค้ำจุนสุวรรณเม็ดมาศ ไข่แดง สื่อถึงเงินทองและความร่ำรวยที่หลั่งไหลน้ำหวานอมตะ น้ำอ้อย น้ำผึ้ง สื่อถึงความหวานชื่นและชีวิตที่ราบรื่นมวลสารเหล่านี้ผสานกับผงวิเศษห้าประการทำให้พระสมเด็จเป็นมงคลวัตถุที่สมบูรณ์ด้าน เมตตามหาลาภและความเจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง พระสมเด็จองค์นี้มีความสวยงามอย่างยิ่ง ท่านได้เปิดเผยความลับอันยิ่งใหญ่ของพระสมเด็จแตกลายงาองค์นี้ซึ่งไม่เพียงแต่ทรงคุณค่าทางกาลเวลา แต่ยังอัดแน่นด้วยพลังมวลสารมงคลที่หาได้ยากยิ่งนี้คือดินสอพองฐานพลังเมตตาซึ่งเป็นหัวใจจากผงพุทธคุณทั้งห้าที่มอบความสงบร่มเย็น เขี้ยวหนุมานคือกรอบเพชรคุ้มภัยธาตุกายสิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายแร่เงินยวง คือขุมทรัพย์อนันต์ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยให้เข้ามาสู่ชีวิต เขี้ยวธรณีคืออำนาจค้ำจุนเสริมความมั่นคงและพลังมงคลให้แก่ผู้บูชาและพิสุทธิ์แห่งจักรวาล พระซุ้มกอมหาโภคทรัพย์เศษพระที่การันตีว่ามีกินมีใช้ไม่จนปิดท้ายด้วยอาหารมงคลที่เสริมความอุดมสมบูรณ์ให้ชีวิตมีลาภผลพูนสุขตลอดไปมวลสารที่ทรงอานุภาพเหล่านี้ล้วนถูกบรรจุไว้ในพระสมเด็จแตกลายงาที่หาได้ยากยิ่งองค์นี้ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้มารับชมและร่วมเป็นประจักษ์พยานในการเปิดเผยความลับอันศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระในวันนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและพุทธานุภาพแห่งพระสมเด็จองค์นี้ จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยตลอดไปเทอญ